ก่อนสิเข้าไปรับชมคลิปกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดสั่นกระดิ่งดัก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 ให้ผมนะเด้อพ่อแม่พี่น้องป้องไป สวัสดีครับมื้อนี้เฮ็ดเมนูง่ายๆนะครับผมยำไข่เยี่ยวม้านะครับผมกินกับข้าวต้ม กินกับหยังกะแซ่บนะครับกินเล่นแก้มแก้มเรากะแซ่บนะครับส่วนผสมกับมีบักพริกจินดาไข่เยี่ยวม้านะครับผมนี่ผมใส่ซีนวยนะครับอันนี้คึ่นฉ่ายนะครับแล้วก็หอมแขกนะครับผมต่อไปนะครับน้ำปลาแล้วก็พริกนะครับผมน้ำตาลปี๊บนะครับแล้วก็บักนาวนะครับ ก่อนอื่นก่อนอื่นผมสิหั่นหอมแขกไว้เป็นตอนๆนะครับเออเออเอาหั่นเลยนะครับผม เยอะอืมอืมโอ้หั่นดีแท้เนาะบัดนี้นี่ หั่นเตรียมไว้เลยนะครับผมพ่อแม่พี่น้องหั่นหอมแขกเสร็จแล้วเฮาก็หั่นคึ่นฉ่ายต่อเด้อบัดนี้นะครับผมหั่นเป็นสามท่อนนะครับผมผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายนะครับผมใส่มันพอดีพอประมาณนะครับคึ่นฉ่ายก็มีประโยชน์ต่อหัวใจนะครับต่อไปนะครับปอกเปลือกแล้วก็ผ่าไข่ออกเป็นครึ่งนึงนะครับจัดเรียงใส่จานเตรียมไว้เลยนะครับผม ต่อไปเด้อตำบักพริกเสร็จแล้วก็เฮ็ดอีหยังเฮ็ดอีหยังก็ต้องตักใส่กะละเมงนะครับผมตักบักพริกใส่กะละเมงเสร็จแล้วนะครับใส่น้ำตาลซ่าไอปี๊บนะครับผมลงไปนะครับ นั่นละตามด้วยน้ำปลานะครับตามด้วยบีบบักนาวใส่จวดจวดนะครับพ่อแม่พี่น้องความส้มนี่ก็แล้วแต่เฮาเด้อปรุงรสสามรสเปรี้ยวเค็มหวานนะครับผมผู้ใดมักเผ็ดก็เติมเผ็ดลงไปนะครับผมจากนั้นก็คนทุกอย่างให้มันละลายเป็นเนื้อเดียวกันนะครับพ่อแม่พี่น้องป้องไป ระวังคนนะครับฮ้องเพลงเลยนะครับ เออกันเลยแบบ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 เลยใส่หอมแขกลงไปโลดแบบที่นี่คนแล้วๆเขาใส่ลงไปโลดนะครับผมตามความชอบนะครับผมใส่หลายกับหายใจคล่องนะครับผมกินโน้แซ่บนะครับผมคนหอมแขกมันแตกออกจากกันนะครับผมอู้ยหอมนะครับผมบอกเลยนะครับยำไข่เยี่ยวม้าสูตรนี้นะครับสเดอสเดอนะครับผมสเดอสเดอ you know สเดอสเดอนะครับ เอาโลดนะครับผมจากนั้นนะครับ เอาคึ่นฉ่ายมาเลี้ยงใส่หมองจานตรงกลางนะครับไว้เป็นกับแกล้มนะครับ เฮ็ดจังหยังต่อไปที่นี่เอาน้ำยำนะครับผมมาราดลงไข่เยี่ยวม้าเฮาทันทีนะครับผมโอ้โหสุดยอดนะครับอู้สมปากน้ำลายแตกนะครับผมโอ้ยจัดมาลาดให้เมิดเด้อนะครับผมจวดๆไปเด้อพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยนะครับผมยำไข่เยี่ยวม้าผมนะครับเฮ็ดง่ายๆนะครับผม กินกับข้าวต้มกับแกล้มกับแซ่บนะครับหากมักเมนูนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดเป็นกำลังใจผมแน่เด้อพ่อแม่พี่น้อง